สวัสดีค่ะ พบกับคลิปแนะนำหนังสือกันนะคะสำหรับคลิปแนะนำหนังสือในคลิปนี้ เราจะแนะนำหนังสือเส้นทางอาชีพกัปตันแอร์สจ๊วตอาชีพในฝันของใครหลายๆคน ไม่ว่ากี่ยุคกี่สมัย ก็ทุ่มใจใฝ่ฝันหา อยากจะเดินในเส้นทางอาชีพนี้ มาดูหนังสือทั้ง 5 เล่มที่เราจะแนะนำกันนะคะว่าทำอย่างไรจะได้เดินตามเส้นทางแห่งความฝัน และได้พัฒนาทักษะความรู้ เพื่อปูทางไปสู่อนาคตกับอาชีพในฝันค่ะ เล่มที่ 1 Born to be กัปตันแอร์สจ๊วตเขียนโดยชายเล็กบดินทร์เนื้อหาในหนังสือเล่มนี้จะเผยเคล็ดลับ ในการไต่บันไดสี่อาชีพในฝันสุดฮอต ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการเตรียมตัว ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ การสอบโทอิก การสอบข้อเขียนพร้อมตัวอย่าง การสอบสัมภาษณ์ต่างๆ เพียงอ่านหนังสือเล่มนี้เล่มเดียว อ่านให้จบทั้งเล่ม ก็จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรค เพื่อมุ่งสู่สายงานที่วางไว้ได้ อย่าลืมพกหนังสือเล่มนี้ แล้วก้าวเดินไปกับความฝันค่ะ เล่มที่ 2 มุ่งมาดอยากเป็นแอร์โฮสเตส เขียนโดยวราลักษณ์ สู่นนทอง หนังสือเล่มนี้จะมีเรื่องราวครบรสบนเส้นทางการเดินสู่การเป็นแอร์โฮสเตส จากประสบการณ์ตรงของผู้ที่อยู่ในวงการนางฟ้ามากกว่า 30 ปี เจาะลึกทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกขั้นตอน และยังได้รวบรวมเรื่องราวประสบการณ์ชีวิตการทำงานของผู้เขียน เพื่อเป็นจุดเริ่มต้น เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ที่ต้องการสู่สายอาชีพนี้ค่ะ เล่มที่ 3 เป็นได้แน่แอร์สจ๊วตหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่รวบรวมสาระทางการศึกษาหลากหลายรูปแบบ ทั้งความรู้ในสถาบันและนอกห้องเรียน เจาะลึกเรื่องราวของการก้าวสู่อาชีพพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน เริ่มตั้งแต่ศึกษาข้อมูล เขียนใบสมัคร การแต่งกายสอบสัมภาษณ์ การสอบว่ายน้ำ หรือคำแนะนำเกี่ยวกับสถาบันการเตรียมความพร้อมในอาชีพนี้ รวมไปถึงข้อมูลของสายการบินระดับ top five เรื่องราวที่เป็นประสบการณ์ชีวิต ที่สนุก หนังสือเล่มนี้ได้เตรียมความพร้อมก่อนการติดปีกให้คุณแล้วค่ะ เล่มที่ 4 ไปให้สุดขอบฟ้า คว้าฝันกับแอร์โฮสเตส เขียนโดยอมรพัฒน์รัตนาพันธ์ หนังสือเล่มนี้จะแนะนำตั้งแต่เริ่มต้น การวางแผนสำหรับผู้ที่ต้องการเป็นแอร์โฮสเตส คำแนะนำสถาบันการศึกษา หรือคอร์สฝึกอบรม รวมไปถึงสายการบินต่างๆ ที่น่าสนใจ หากใครที่มีความฝันที่อยากจะเป็นแอร์โฮสเตสต้องไม่พลาดการอ่านหนังสือเล่มนี้ เพราะจะตอบโจทย์ทุกความฝัน วางแผนให้ชัดเจน จะได้รู้ว่าการเป็นนางฟ้าบนเครื่องบินไม่ได้ยากอย่างที่คิดค่ะ เล่มที่ 5 บอกแล้วไงให้เป็นแอร์ เขียนโดยลลิต ลันตันตระกูล หนังสือเล่มนี้เป็นเรื่องเล่าผ่านประสบการณ์แนวทางการเดินตามความฝัน กับภารกิจพิชิตปีกของคุณครูพี่ตาวที่เป็นอดีตแอร์โฮสเตสสายการบินอันดับต้นของโลก ว่ากว่าจะได้เป็นนางฟ้านั้น ต้องผ่านหลายด่านหลายขั้นตอน เรียกว่ามีเรื่องให้ลุ้นตลอดเวลา และพาไปสำรวจโลกของสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าลูกเรือ ซึ่งมีทั้งท้อ เหนื่อย กังวล เรื่องราวสุดฮาดราม่า ถ้าได้อ่านแล้วอาจจะเป็นแรงบันดาลใจในการฮึดสู้กับความฝันนั้นค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจหนังสือเกี่ยวกับเส้นทางอาชีพทางการบิน นอกจากหนังสือทั้ง 5 เล่มที่เราแนะนำกันไปแล้ว ก็ยังมีอีกมากมายหลายเล่มให้ค้นหานะคะ หนังสือจะมีให้บริการอยู่ที่ชั้น 2 ค่ะ และสำหรับในคลิปถัดไปจะมีหนังสืออะไรที่ดีมาแนะนำกัน ก็อย่าพลาดมาติดตามกันนะคะ ในคลิปนี้ต้องลากันไปแล้ว สวัสดีค่ะ